วันนี้ผมวันนี้เฮ้ยทุกคนวันนี้ผมงงมากเลยนะเพราะว่าอันนี้มันเกมที่ผมเพิ่งโหลดมาผมไปซื้อมาเพิ่งเติมเนี่ยโอ้โห มันเป็นไรก็ไม่รู้นะมันติดบั๊กนะครับ มันเป็นไรก็ไม่รู้เนี่ยมันจะมันติดบั๊กเองนะ เออมันติดบั๊กใช่ไหม มันก็เป็นอย่างเงี้ย มันก็จะ มันจะขึ้นเพลงอย่างนี้นะเออมันจะขึ้นเพลงอย่างนี้แล้วพอเวลาเข้ามานะครับมันจะมีรถเกี่ยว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 ใน YouTube นะครับรถเกี่ยวนะครับจะเป็นรถเกี่ยวข้าวนะ เดี๋ยวมันจะติดบั๊ก มันจะเข้ารอกันนะครับก็มารอกันเลย ก็รอมันเข้าเองนะก็รอ กูจะใช้ นี่นะครับมันก็จะติดบั๊กขึ้นเนี่ย เนี่ยมันขึ้นว่าเนี่ย นี่นะทุกคนเนี่ยมันขึ้นติดบั๊กคนรถนะเนี่ย เนี่ยผมซื้อไปเนี่ยมันเป็นเงี้ยเอ้ยอันนี้คือรถเกี่ยวนะครับ โอ้โหอย่างตื้น จะไม่เพียงแค่นี้นะครับอันนี้ผมมารีวิวให้ดูนี่คือ รถอีจักนะครับ มันคือรถเกี่ยวข้าวเลยเออรถผมซื้อว่าอีจัก ไม่ใช่เด็กรถเกี่ยวซื้อว่าซื้อว่าไทยนะครับรถเกี่ยวไทยนะ นี่คือคันแรกนะครับ คือคันแรกประเทศไทยที่สุดในโลก แต่มันถ้าเกิดมันจะปล่อยข้าวมันก็จะพ่นฟางออกมันคือตรงนี้นะครับมันจะมีรูนี้อยู่นะเนี่ยจะมีรูตรงนั้น มันมันก็จะมีนะ เดี๋ยวผมขึ้นเดี๋ยวผมที่ข้าวนี่นะครับนี่คือที่ใส่ข้าว ส่วนข้างล่างก็จะคือสปริงสปริงคืออะไรคือที่ปล่อยฟางออกลงไปนะครับ นี่คือส่วนนี้คือที่นั่งอันนี้คือที่ขับอันนี้ที่เกี่ยวนะครับ นี่ รถเกี่ยวเกี่ยวนะคือเกี่ยวอันนี้คือใบเลื่อยอันนี้คือสปริงจะมีลำหนามนะครับอันนี้คือคมมากเลือดด้วยนะครับอย่าไปดูนะ อันนี้ผมก็มารีวิวให้ดูแล้วก็ดูประเทศไทยก่อนเนี่ยประเทศไทยจริง อันนี้ผมก็ไปก่อนนะครับทุกคนบาย